เอาแล้วเฮ้ยโอ้โห ใครไม่เคยเห็นเคยดู ดูเลยครับเฮ้ย ลิเกโกรธกันมายันนู่นเลย เอาแล้ว เฮ้ยหรือจะไปเล่นกับลิเกใครมา ลิเกกวันแล้วไปนะเว้ย โอ้โห เฮ้ยจ่าพูดผิดเลยเฮ้ยตายเฮ้ย เอา
ใช่ไหมล่ะเราก็เสียดายการที่มันจะมีชุดแม่ทัพเนี่ยนะมันไม่ได้แบบ มีกันทุกคนมีกันง่ายๆมันต้องแบบออกสมรภูมิรบชนะสงครามตั้งหลายครั้งกว่ามันจะได้ยศแม่ทัพเนี่ยมันยากไอเราเห็นว่าชุดมันโกโก้ไม่มีใครเขาใส่ก็เลยเอามาใส่แบบเท่ๆรับสมัครทหารไป มันได้ดูเคารพนับถือหน่อยใช่ไหมล่ะ
โอ้
นะครับ
ไม่ยอมแก่เลยนะมึงอะ
เอา ตังซื้อมีดโกน
นี่อยู่กับมึงตั้งกี่ปีแล้วเนี่ยไม่เจอสักทีแม่ทัพมนตรา
เอา
ไอ้เต่า
จะไปดี
มึงนี่ยังไงซะแล้ว
อ้าว โอ้โหเขารับราชการที่นู่นที่นี่มั่งสิวะ
มันไม่เบื่อกูหรือไงอะฮะ
ไม่เบื่อ
บอกแล้วว่าถ้าข้าแม่ทัพมนตราจะไปไหนก็ไปเลย
โอ้โหอยู่ก็เป็นเพื่อนหลงเพื่อนรักกันไปแล้วอยู่
ใครเพื่อนรัก
มึงไงเป็นเพื่อนรักกู ใช่ไหม
ต้องเลยมึงอะคิดไปเอง
เพื่อนกูรักมึงวะ
ตลกอะฮะไม่ถามเลยใครรู้จักแม่ทัพมนตราบอกกูเลยไป
แต่ พี่
ราตรีนี้คงต้องยาว
สักหน่อยมันนั้นแลกร่างกายปลดปล่อยเอาให้มึงใครเนี่ย ฮะ
อะไรอ่ะ
มึงใครเนี่ยมึงมานั่งเทียบกับกูเนี่ย
ไม่ก็
ใครเอาเพลงกูมาย่ำยีแบบนี้วะเนี่ย
ดู
มึงใคร
ผม เป็นคนพี่ทำอะไรอ่ะ
กูรับสมัครทหารอยู่
ก็เห็นป้ายอยู่แล้วไม่เห็นพี่พูดอะไรเลยมาฟังเพลงอะไรเนี่ย
มาฟังเพลงชอบปะดิ
ใครเขาจะกล้ามาพูดคุยด้วยเหรอ
ก็มันยังไม่มีใครมาเป็นทหารใช่ไหมล่ะเราก็
ก็นี่ไงมาแล้วเนี่ย
นั่งฟังเพลงไปเพลินๆชอบเขา
ใครเนี่ยพี่ใคร
เอาไม่รู้จักเนี่ย
ฮะ
เพลงเนี้ย
เพลงอะไร
เจ้าข้าเอ๋ย
ฮะ
เจ้าข้าเอ๋ย
เอ๋ย
มันนั่งใกล้ๆเนี่ยจะขยับไปไหนแล้ว
มันหนักที่ตรงเอ๋ยนี่เอง
ชอบฟังเพลงเขา
แล้วสมัครทหารไม่เล่า
ก็รับ
พี่ใครล่ะเนี่ย
เอามึงเห็นชุดกูเนี่ยมึงไม่รู้จักกูเลยไง
พี่ใคร
ในแผ่นดินนี้นี่มีแต่คนรู้จักกู
โอ้กางเกงจะหลุดแล้วไม่รู้ไปเกี่ยวกับอะไรเนาะ
มันคับไง
มันครับ แล้วพี่ใคร
ชุดแม่ทัพเป็นแม่ทัพ
เป็นแม่ทัพ
เออ
ทัพหมูหรือทัพวัวล่ะ
ทัพบัวสิอ่ะทุย มึงตลกอะไรกับกูปะเนี่ย กูเป็นแม่ทัพ
แม่ทัพอะไร
แม่ทัพมนตรา มึงรู้จักกูปะเนี่ย กูใหญ่ที่สุดแล้วในแผ่นดินเนี่ย ไอ้ห่าต้องให้เอ่ยชื่อจริงๆคนรู้จักกูเห็นชุดกูเห็นยศกูก็จำกูได้แล้ว
แม่ทัพมนตาเหรอ
เออ
มีลาบลอยมาฝาก
มีอะไรนะลาบลอย
ลาบลอย
ลาบลอยอะไรของมึงวะ
เดินเดี๋ยวเอามาให้
ไปไม่เป็นทหารก็ไปไหนก็ไปกูจะฟังเพลงกู
เอ้ย พี่เขาจะคุยด้วย
ยังไง
พี่พอดีพี่เขาจะคุยด้วยอะไรเงี้ย
คุยไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้เรื่องถามก็ยัง
เออไปถามเขาแล้วเขาบอกว่าเขาอยากคุยกับมึง
เสียเวลา
ความรัก
พอเถอะพี่ พอเถอะครับ
อะไรของมึงอีกคนวะฮะ
คนละคีย์ด้วย
ที่พี่ฟังเนี่ยพี่ชอบเพลงนี้เหรอ
ชอบมากเลยชอบเขามากเลยติดตามเขามานานแล้ว
ได้ ขอแค่พี่ฟังอย่างเดียวนะพี่ไม่ต้องร้องได้ไหม ถ้าพี่ชอบจริงๆนะ
พี่อินกับเพลงเขาไอ้น้อง
ได้ครับแต่ว่าขอโทษนะพี่นะ
เฮ้ย
รบกวนเวลาส่วนตัวสักครู่
เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้หามีดไม้มันแหลมเนี่ยถือต้องระวังหน่อยมันอันตราย
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไอ้นี่นี่
ก็พอดีว่าไอ้เต่ามันบอกว่าพี่เรียกผมมาคุยผมก็เลยรบกวนพี่หน่อย
เอามึงมีธุระอะไรอ่ะ
อะไรนะบอกเขาเรียกว่า
แล้วจะคุยกับมึง
ไอ้เนี้ย ธุระอะไรอ่ะ
พอดีว่าผมมีธุระ กับคนในเมืองครับพี่
กับคนในเมือง
เป็นหนี้คนในเมือง แล้วโอ้โห ดูชุดพี่นี่ยศไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยนะพี่นะ
เมื่อก่อนพี่เล่นฟิตเนสตัวพี่ใหญ่มาก
ครับ
พี่เป็นแม่ทัพอยู่เมืองนี้ไง
อ๋อพี่เป็นแม่ทัพ
โอ้ยพี่รู้จักทุกคนพี่
ดีเลยดีเลยครับพอดีว่าผมเนี่ยจะมาใช้หนี้คนในเมืองพอดีเลย
จะมาใช้หนี้
ถ้าพี่รู้จักเนี่ยพี่บอกผมหน่อยได้ไหมผมจะได้เอาตังค์ไปคืนเขา
อ๋อได้เดี๋ยวพี่ช่วยได้แล้ว
ใช้หนี้แทนแม่
อุ้ยดีกตัญญูดีแล้วดีแล้วแล้วจำหน้าเขาได้ไหมจำชื่อเขาได้ไหม
ครับ ชื่อ แม่ทัพมนตราครับ ไม่เคยเห็นหน้าเลย จะมาใช้หนี้แม่ทัพมนตรา
เท่าไหร่นะ
3,000 บาท
3,000
ใช่ครับ
จำแต่ชื่อได้ไม่เคยเห็นหน้า
ผมรู้แต่ชื่อแต่หน้าตาเนี่ยไม่เคยเห็นเลยครับพี่
ไม่เคยเห็นใช่ไหม
ถ้าพี่รู้จักพี่บอกผมหน่อยนะ
แป๊บหนึ่งไอ้น้อง
คนในเมืองพูดแป๊บหนึ่งเหรอ
แป๊บแป๊บ
ไอ้หน้าอ่อนนี่ก็จะมาใช้หนี้แทนแม่ 3,000แต่ไม่เคยเห็นหน้าเจ้าของนี่ ไอ้เราก็แต่งตัวเป็นแม่ทัพมนตายแล้วก็ฟันแม่งละเนาะเลย 3,000 ไป
คุยคนเดียวมันกูเลย <laughs> ล้างไม่ดีแล้วพูดชื่อพี่มนต์ตายอ่ะ
ไอ้น้อง
ไอ้หนุ่มด้วย
จะมาใช้หนี้แทนแม่ใช่ไหม
ว่าไงครับพี่หมายยิ้มฟันขาวจั๊วะใช่นะ
พี่เป็นคนอารมณ์ดีไอ้น้อง
ครับพี่รู้จักไหมบอกผมหน่อยแล้วกัน
เอ็งไม่ต้องเดินให้ปวดน่อง
ทำไมอ่ะ
พี่นี่แหละ คือ <laughs> หายเขินปะกู
อะไร พี่เขินอะไรบอกผมมาเลยพี่รู้จักหรือเปล่าพี่เป็นโหเป็นแม่ทัพพี่ต้องรู้จักคนเยอะอยู่แล้ว
พี่นี่แหละ แม่ทัพมนตรา 3,000 มา
แม่ทัพมนตรา
มนตรา
เอาแล้ว
กูไม่ใช่ มึงใจเย็นก่อนกูไม่ใช่
ไปได้เลยเอาแล้วเฮ้ยโอ้ พระเอกของเรา ใครไม่เคยเห็นเคยดู ดูเลยครับเฮ้ย ลิเกโกรธกันไปยันดูเลย เอาแล้ว เฮ้ยหรือจะไปเล่นกับลิเกภายงานลิเกกวันแล้วไปเลย โอ้โห โอ้ยจ่าพูดผิดเลยเฮ้ยนายเฮ้ย เอาเฮ้ ภาพคนลุกอีกแล้ว ไม่รู้จักเหน็ดจับเหนื่อย เอา เดูสิว่าไอ้หมื่นต่อจะหนีพ้นหรือไม่ มาแบบเดียวครับไอ้เตา ย้อนมาทางด้านแม่ทัพมนตราตัวจริง ก็มารับสมัครทหารนี่ครับ
เวลารับสมัครทหาร นี่คือกองอำนวยการ